สวยไหมคะลูกค้า เสื้อสีส้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นคอจีน เป็นคอจีนนอนนะคะ ไม่ใช่คอจีนตั้ง คนมีอายุจะใส่ตั้งแล้วจะรำคาญติดคอ ก็ทำเป็น คอจีนนอนนี่ค่ะคอจีนนอน นี่ค่ะ กระดุมเจาะนะคะนี่ค่ะกระดุมเจาะ กระดุมเจาะค่ะ เป็นเจาะรางดุมพูดผิดค่ะเจาะรางดุมแล้วเป็นกระดุมปั๊ม เนี่ยกระดุมปั๊ม นี่กระดุมนี่รางดุมเจาะนะคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงสีส้มที่ขึ้นให้ดูเมื่อวันก่อนนี่ค่ะ ผ้าถุงสีส้ม สวยไหมคะ ลูกค้ามาเห็นแล้วนะคะ ลูกค้ามาเห็นแล้วฝากไว้ก่อนก็เลย ลืมไลฟ์ลืมรีวิว ก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนเดี๋ยว เขากลับมาแล้วเขาจะมารับ ชุดกลับบ้านค่ะ กระดุมปั๊มนะคะ รางดุมเจาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นคอจีนนอนนะคะนี่ค่ะ คอจีนที่ร้านทำสวยค่ะ นอนเรียบ สวยไหมคะ ติดเม็ดเดียวค่ะติดกระดุมเม็ดเดียวเพราะว่ากลัวผ้าถุงจะยับค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยมากด้วยนี่ราคาค่ะ นี่ราคาติดราคาลูกค้าจ่ายเงินแล้วนะคะ ลูกค้า ฝากไว้เดี๋ยวจะเอากลับบ้านจะไปธุระที่ตลาดก่อนมั้ง นี่ค่ะเป็นจีนนอนนะคะ สวยงามค่ะ แต่ผ้าถุงตัวเนี้ย ถ้าตัดเสื้อสวยมากเลย ยุให้ลูกค้าตัดเสื้อแล้วลูกค้า ชอบเป็นผ้าถุงมากกว่า นี่ค่ะ เนื้อบ้านหมี่ เนื้อมัดหมี่ของอำเภอบ้านหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่แท้นะคะทอมือค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ชอบคอนี้ค่ะ สวยค่ะลูกค้า แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมติได้ชมได้นะคะจะได้แก้ไขจะได้ปรับปรุงค่ะ ขอบคุณนะคะ